แน่ แน่ มีน้องด่างอยู่ตัวเดียว อย่าแกล้งน้อง มีน้องด่างอยู่ตัวเดียวนี่ อย่าแกล้งน้องเด้อนี่นะ เขากำลังงอกนี่ ดูตัวนี้ดิ เขากำลังงอก พุ้นนะ พุ้นนะ สายป่านก็ไปซบเขา อุ๊ย กำลังมีเขาพอดีเลย ฮะ พี่ใหญ่นะนี่ ตัวเนี้ย พี่ใหญ่เขา เขากำลังงอกพอดี เนาะ เนาะ เนี่ย เขากำลังงอกเลยนั่นนะ เฮ้ย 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 ไหน ไหน จับดูซิ เขาสาวป่านเนี่ย ยังไม่ขึ้นเลย โอ้ย เล่นน้องแรงเถอะเว้ย ฮะ เล่นน้องแรงแท้ นั่น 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 แต่ละตัว เฮ้ย พวด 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 เล่นกัน เล่นกัน ไอตัวนั้นก็กินไม่รู้จักอิ่มแล้วเว้ย เนื้อกำลังหัน แต่ละตัวนี่มันน่ากินจริงๆ ฮะ มันน่ากินจริงๆ ตัวอ้วนกำลังหันเลยเนี่ย ปวด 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 เอา ถอยไปตั้งหลัก ถอยไปตั้งหลัก สายป่านมีเหมือนร้องไห้เลยเนี่ย ฮะ สายป่านไหนดู เหมือนร้องไห้เลย <laughs> เล่นกับเขาสู้เขาไม่ไหวร้องไห้เลยเหรอ ฮะ สายป่านเอ้ย ไหนดู โอ้ย เหมือนร้องไห้จริงๆ เลย <laughs> โอ้ย ไหนดูสิ นั่นนะ เหมือนร้องไห้เลยสายป่านเอ้ย เล่นกันอีท่าไหนได้ร้องไห้ฮะ โอ้